เรียกได้ว่ายังคงถกเถียงกันไม่หยุดสำหรับคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันอย่างพระเอกเบอร์ต้นเวียร์ ศุกลวัฒน์กับวิกกี้ภรรยาที่ถูกชาวโซเชียลต่อว่าคบซ้อนไม่รู้จักดาราและยังไม่ให้เกียรติรักเก่าและสำหรับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นมาจากวิดีโอพรีเซนเทชันที่พระเอกเบิ้ลเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาวนอกวงการวิกกี้หรือพิมลยาเวชปริวัฒน์ได้เปิดขึ้นภายในงานแต่งงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมาซึ่งเนื้อหาในวิดีโอมีช่วงหนึ่งของคลิปเล่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ก่อนที่จะเฉลยว่า ต่อมาทางด้านวิกกี้ภรรยาเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็บอกว่าเวียนั้นชวนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยแต่ไม่ว่างไปซึ่งเวียก็ไม่เคยละความพยายามส่วนที่ยอมไปก็เพราะอยากรู้จักมากขึ้นตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเวียเป็นใครไม่รู้ว่าเป็นดาราเพราะเป็นคนไม่ดูโทรทัศน์จนได้มารู้จักและเปิดใจให้กันและทั้งคู่ก็สัญญาว่าจะดูแลกันตลอดไป งานนี้ทำเอาทั้งหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้เจอดราม่าถาโถมเข้ามาแบบข้ามวันไม่จบทันทีซึ่งชาวเน็ตส่วนมากก็มองว่าเวียไม่ให้เกียรติรักครั้งเก่าอย่างเบลล่าไม่ถนอมความรู้สึกอีกฝ่ายวกกี้ไม่รู้ว่าเวียเป็นดาราจริงหรือทั้งๆที่เคยเป็นผู้ช่วยสตันในละครเรื่องที่เวียเล่นรวมไปถึงยังมีทั้งประเด็นคบซ้อนและต่างๆมากมาย ล่าสุดคุณแม่พลอยพลินคุณแม่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้ออกมาโพสต์ภาพงานแต่งของลูกชายกับวิกกี้ลูกสะใภ้พร้อมเขียนข้อความอวยพรและขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นสักขีพยานและฉลองมงคลสมรสของลูกชายในครั้งนี้ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายรวมไปถึงมีหนึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณแม่หลังลูกชายลูกสะใภ้เจอดราม่าไว้ในโพสต์ล่าสุดนี้ว่าคุณแม่ค่ะบอกน้องสองคนอย่าไปให้ค่าเสียงสุนัขเห่าเดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดเองขอให้น้องเวียกับภรรยามีความสุขมากมายให้พวกมัน รักครอบครัวคณารถทุกคนค่ะซึ่งทางด้านคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ด้วยการส่งอีโมจิรูปหัดไว้สีแดง3ดวงเรียกว่าเป็นการตอบกลับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นหลังงานแต่งงานลูกชายจากคุณแม่เป็นครั้งแรก